เอาอีแม่ก็เป็นนั่น
กูสิเมี้ยนมันทั้งสองคนนี่บ่ ฮะ เอามันตายดับเนาะ
ลำไย
โอ้ อีนี่คือ
อยู่ไสล่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่ มานี่
ทำอะไรอยู่
บ่มีหยังแล้ว
กูมีเมนู
มึงได้หยังมา
โอ้ กูก็ได้ของกินของอยากแล้วเนาะ อีอันนี้แหม
หาอยู่หากินดีแท้
ว้าย มึงก็เบิ่งจากหุ่นกูซะก่อน
นั่นแล้ว มันถืกต้องแล้วมึง ปะโถ
อีแม่ไปทางใดล่ะ
กูจักเพิ่นดอก
โอ๊ย ดีแล้วแหละ ดีแล้วล่ะ ลาวบ่อยู่ดีแล้วล่ะ
เนาะ กินสองคนก็ได้
เออ ดอก กินสองคน ลาวอยู่มันสิบ่อิ่ม
โอ้ย กูกำลังคิดอยากเลย พอดีมึงมา นั่น เขาท่าแฮง
อ่ะ ปรุง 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 เอาเครื่องใส่ เครื่องใส่
ใส่พริกผงก่อน ใส่เผ็ดบ่
อย่าใส่เผ็ดแฮงเด้มึง
เป็นหยัง
แสบดาก
มันบ่แสบดากดอก
มันแสบหยัง อยู่ไกลกันสิแสบไปเบิดเลยมึง
ไอ้ตัวบัดยามขี้แม่นบ่
เออ แสบไปหัวอิจิมุจิมิพุ่นนะมึงเอ้ย
โอ้ย โฆษณาบ่เข้า ปิดกัน
ใส่ เอาใส่ แสบๆ ได้มึงใส่ นัวๆ
โอ้ย
เอาลงอีก
หอมแฮงวะปลาแดก
สูตรลับเด้นี่ มึงฮู้จักบ่
เตือนก่อน โฆษณาบ่เข้า
คนคนคน โคเลโคเลปก ผักกูก็มีนะมึง กูเตรียมพร้อมอย่างคักได
แม่นบ่
เออ
เออ เป็นตาแซ่บแฮงมึง
ก็กิน อีแม่สิมา
บ่ เออ มึงกันมาเข้ากันก่อน เอาผักมา ผักมา เอาผักมา
โอ้ย ผักกูมันจะแซ่บหยังนี่
กูน่ะ
โอ้ย น้ำลายเหี่ย
ผักกาด
โอ้ย น้ำลายแตก
น่ะ โอ้ย แม่นใส่ให้ผัวกัน
บ่กิน บ่กิน อีแม่สิมา บ่กิน บ่กิน
อุ้ยสู ให้กูซดเนี่ยเป็นหยังจะไข่
มาแต่ไสล่ะแม่ใหญ่นี่
มาแต่ไส เจ้าสิมาซดจะค่ำ
มาเป็นตาแซ่บแท้หึ
เอากระแซ่บแล้วเนาะ
ให้เพิ่นเนี่ยจะคำหนึ่งมึง
คำหนึ่งอีหลีได
เอามาซด มาซดคำหนึ่ง ให้ซดคำหนึ่ง ซดคำหนึ่ง
เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
กินเบิ่ง คำหนึ่ง เออ แซ่บบ่
เป็นไง แซ่บบ่
เฮ้ย แซ่บตัวละ
นั่น ว่าตัว
พอแล้วได้ มาขอกินคำหนึ่งพอแล้วได้
อุ้ย จ้างว่าแท้
ฮะ จ้างว่าอีหยังก็มาขอกินคำหนึ่งแหม ก็ให้กินแล้ว
โอ้ย จะแม่นกินทีเนาะ โอ้ คำหนึ่งกับคำหนึ่งอีหลีแหม กูยังเมื่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่นี่
เจ้าว่าขอกินคำหนึ่งบ่แม่นบ่
โอ้ย จะน่าจะเป็นจังซี่ ทำไมจะมาเป่าบุญจิ้นแต่มุตะสูนี่
เป่าบุญจิ้นอีหยังก็ขอกินคำหนึ่ง
โอ้ย อันมึงบ่ให้กูกิน กูก็สิกินเด้อ โอ้ย แม่ใหญ่อันนี้ มันแซ่บแหมสู โอ้ย กูปวดเกิบ กินก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ จะได้สูจะขี้ถี่หลายหน้า อุ้ย อุ้ย คือเป็นหายแห้งเจ๋ง โอ้ หัวเข่าขึ้นดีๆ กูก่อนนะ คือเป็นหาย มันบ่อีหลีได้อันนี้
อีหลีหยังนะ
จังว่าจะเป็นจังซี่นะ
หมาก็ได้
อีอันนี่ให้กูกินแน่
ก็ให้กินอยู่ตัว อย่า
กินได้อยู่ อย่ากินคำใหญ่มันสิเบิด
โคตรพายแฮงได้อีอันนี่
เท่านี้
อุ้ย กูเบื่อแฮงได้ลูกน่ะ ห่วย มันคือพ่อ คือพ่อแฮงแท้เหรอ
เอาอีแม่ก็เป็นแนว
กูสิเมียนมันทั้งสองคนนี่บ้าเหรอ โอ้ย เอามันตายดับเนาะ โอ้ย อีจักนี่มันสบายแม่
เกี่ยว
อีหยัง
ไม่ใช่อันนี้
จะได้จังสองให้มาแพงแล้วกินทั้งสองคู่สองคนนี่แม่เกิดว่า มันเป็นหยังก็บอกกูมาดีๆ แหม
บ่ได้เป็นอีหยังก็อยากกินคำใหญ่มันสิเบิด
ไผสิกินบ่นี่ฮะ ไผสิกินบ่
กะถีบคอยพอถีบตกแค่ว่าซะ
โอ้ย กูจะเอามันก่อฮะ เอาไปกินซะหมูสูนั่น
โอ้ย
กูได้กินหลายถ้วยบาดนี้แม่กูสูน
โอ้ย
ตาย
เหมือนกู
เคยเห็นในกองเขาลอยขาแม่นี่แม่จะขาลูก โอ้ย
กระปุ่นเจ้าขาลูกที่นี่
เออ
อุ้ย แบบได้อีก